I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta.
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck. Just
เสื้อของครูแอลก็ยังไม่ค่อยเหมือนของจริงที่เราได้ดูแบบมันไว้นะคะ แต่ว่าก็ให้ใกล้เคียงที่สุดเนาะให้มันเคลื่อนไหวได้ก็พอ ต่อไปนะคะเป็นกระดาษสีขาวหรือกระดาษ เอ สี่ นั่นเองเราใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ก็มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะหรือว่าใครที่มีกระดาษอื่นๆ ก็สามารถใช้กระดาษสีอื่นได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบของนักเรียนเราจะไว้ทำก้อนเมฆนี่เราไว้ทำก้อนเมฆและ กระดาษสีเหลืองเราจะไว้ทำดาว ไว้ทำดาว แล้วก็มีสีเหลืองอีกสีเหลืองหนึ่ง เดี๋ยวขอให้ดูแป๊บหนึ่ง เรามีกระดาษเยอะมากนะคะเรามีกระดาษ เป็นม้วนเลย มีเหลืองอ่อนนะคะ เดี๋ยวอาจเหลืองเข้มเราไว้ทำนะเอ้ยทำพระจันทร์แล้วก็เดี๋ยวเหลืองอ่อนเราไว้ทำดาว นี่นะฮะ สีเหลืองอ่อนของเราไว้ทำดาว จริงๆก็ใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ก็คนละทุเลมาก โอเค เดี๋ยวเราเราม้วนเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำใน กระบวนการต่อไป นะครับ ต่อไปนะฮะเป็นกาว เรามีแต่กาวสองหน้านะคะหรือเราจะใช้กาวแท่งหรือกาว ที โอ เอ ก็ได้ก็จะค่อนข้างสะดวกกว่าแต่เรามีกาวสองหน้าก็ใช้กาวสองหน้าแทน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้พันกับตะเกียบให้ตะเกียบมันต่อกันแล้วก็เป็นสีเดียวกันเนาะ ต่อไปเป็นดินสอนะคะขาดไม่ได้เลยเอาไว้วาด แบบที่เราจะทำเนาะแล้วก็กรรไกรนะคะกรรไกร เอาไว้ตัดกระดาษนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกัน โอเคขั้นตอนแรกนะคะในการทำเพื่อจะ นำตะเกียบมาต่อกันก่อนนะคะโดยการใช้กาวมาพันให้มันติดกันนะคะเราใช้กาวนี้จะได้เป็นสีเดียวกัน หรือใครสามารถใช้กิ่งไม้ไม้แขวนเสื้อ แทนก็ได้อันนี้แวว ไม่จำกัดเลยนะคะแล้วแต่เรานะคะขอเวลาหน่อยแป๊บหนึ่ง อ่า ถ้ามีคนช่วยก็จะดีเนาะ ทำคนเดียวเลย อ่าเราจะพันแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอตัดอันนี้ออกก่อนอันใหม่ๆ อ่ะตัดออกมาก่อนนะคะแบบนี้แบบนี้นะลูก แล้วก็มาเอาอันนี้มาชนกัน จะได้แข็งแรงนะคะเอาเอาปลายเล็กไว้ข้างนอก จริงๆหนูจะใช้ อะไรก็ได้หมายถึงตัวที่เป็นแกนกลางอันนี้นะคะตัวโมเดล เราต้องมีตัวแขวนอยู่เป็นตัวแกนกลางให้น้องสามารถแขวนได้แล้วเรียกว่าน้อง น้องนะคะอะไรก็คือน้องสำหรับครูแอลไปหมด อ่า นี่นะ เรามีกาด้วยเดี๋ยวครูแอลจะพันอีกรอบนึง อันนี้แค่ดามไว้ให้มันติดให้เขาติดกันก่อนนะคะให้ติดกันก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาพันกัน พันกันเดี๋ยวครูแอลจะเริ่มพันตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้ พันไปเรื่อยๆ
จะทำให้มันเอียงๆหน่อย พันตรงๆมันไม่ได้ โอเคนี่นะคะพันไปเรื่อยๆพันจนหมดเราพันให้หมดเลย แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พันให้เป็นสีเดียวกัน ประดุจว่าเป็นเหมือนไม้แต่จริงแล้วเป็นตะเกียบ เดี๋ยวใครมีแบบไม้จริงๆก็ทำได้เลยนะคะไม่ต้องมานั่งพันเหมือนโบแอลเนาะ ยุ่งยากนะคะแต่ว่าก็ เราอย่าทำอะไรที่มันยากๆให้มันเสียเวลา พันให้ให้หมดเลยนะลูกอย่าให้เห็นเนื้อด้านในของตะเกียบเลยไม่เห็นเนื้อด้านในของตะเกียบ นะ โอเค พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้านนี้พอเสร็จแล้ว ใช้กรรไกรตัดนะคะระวังมือด้วยนะคะไม่ตัดนิ้วเองนะเราไม่เอานิ้วนะคะเราเอางานนะคะ ระวังด้วยนะคะเมื่อใช้ของมีคมต้องระวังเป็นพิเศษ ได้เสร็จแล้วอีกหนึ่งด้านไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เลย นี่นะคะได้แล้วใกล้ความเป็นจริงของเราใกล้ยังยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอเค ทำให้เขาแข็งแรงนะคะ ของเรายังหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วอยู่เลยนะคะ หนึ่งนิ้วคืออะไร หนึ่งนิ้วคือยังไม่แข็งแรงเลย ทำให้แข็งแรงหน่อย อ่า ทำให้แข็งแรงหน่อย โอเค น่าจะพอดีขึ้นบ้างนะคะ โอเค อยากได้ยาวเองอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำที่ห้อยลงมาสักสามสี่อัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปทำ ทำอะไรดี ทำก้อนเมฆกันก่อน ทำก้อนเมฆต่อ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka un shuka i taka un shaka ta amo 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 Un shuka i taka un shaka.
โอเค เราจะพับครึ่งของก้อนเมฆนะคะ เพื่อที่จะหาแกนกลางของเขาทั้งสองอัน เพื่อจะให้มันอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็พับให้อยู่แกนกลาง โอเค นี่คือเราใช้กาวสองหน้าติดเพื่อที่จะ โอเค นี่นะคะเอากาวสองหน้าติดหรืออะไร ใครมีกาวแท่งก็ใช้กาวแท่งก็ได้ แต่ไม่ต้องตัดนะคะ อ่ะ แปะลงไป แปะลงไปแบบนี้ แปะลงไปแบบนี้ หนูก็จะได้ก้อนเมฆ ก้อนเมฆแบบนี้แล้ว ก้อนเมฆแบบนี้ ก้อนเมฆแบบนี้ สี่ด้านนี้นะฮะ สี่ด้านแบบนี้ ทำเหมือนกันทุกอันเลย ทำเหมือนกันทุกอันเลย เราอันเล็กมานะคะ ทำยังไง พับครึ่ง พับครึ่งเหมือนกัน พับครึ่งเหมือนกัน
นี่ก็เหมือนกัน แล้วเราเอามาประกอบกันนี่นะคะกาวสองหน้าเหมือนเดิมนะคะ นี่กาวสองหน้าเหมือนเดิม นี่นะฮะนี่เห็นไหมอ่ะต่อไปดูอันที่สามเอาพอมันไม่เข้ากันมันก็จะดูแปลกๆไปนิดนึงแต่ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะครับนักเรียนทำได้เราทำได้นี่นะเราทำเอาแล้วโอเคและสุดท้ายท้ายสุดเช่นเดิม
อ่ะโอเค หลังจากที่เราได้ทำ เอ่อก้อนเมฆไปแล้วนะคะ วันนี้ควรจะมาพามาทำ ดาว เอ้ยไม่ใช่ อ่าดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์อ่าเราจะใช้ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ด้วยความที่กระดาษครูแอล เป็นแบบนี้เราเลยจึงต้องพับกระดาษนะคะ ให้ดาวให้ดวงจันทร์ออกมาเป็นสองสี ส่วนใครที่ดวงจันทร์เป็นสีเดียวกันอยู่แล้ว ทั้งสองด้านก็ไม่เป็นไรก็สามารถวาดได้เลยนะคะ อ่ะเราก็วาดออกไปดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนาะเราจะใช้แค่ครึ่งเสี้ยวก็พอ
อ่า ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็พอนะคะ ไม่รู้มองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวของครูแอลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดนะคะตัดเอากรรไกรมาตัดตามโครงที่เราวาดไว้เลยนะคะนำกรรไกรมาตัดตามโครงที่เราวาดไว้เลยโอเค
นี่นะคะ ดวงจันทร์ของครูแอลที่ครูแอลได้ทำการ ทำเมื่อกี้นี้อ่าตัดออกมาเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะคะอันนี้ครูแอลวาดตาลงไปด้วยนะคะ ให้น้อง มีอะไรนิดนึงนะคะอ่าเมื่อเสร็จแล้วต่อไป เราจะพาไปทำดาวนะคะ พอมีดวงจันทร์แล้วก็ต้องมีดวงดาวนะคะ เรามาทำดวงดาวกันดูซิว่าดาวนั้นทำยังไงเราจะใช้กระดาษอีกสีหนึ่งที่เป็นกระดาษสีเหลืองอ่อนนะคะ หรือว่าใครอยากได้ดาวสีอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ อ่ะส่วนวิธีการทำดาวนะคะ ให้นักเรียน วาดภาพดาวนะคะ ตาม เอาให้เท่าๆกันนะลูก อันนี้ถ้าใครแบบปริ้นออกมาได้ก็ปริ้นออกมาเลยก็ดีนะคะ อ่ะครูแอลวาดดาวของครูแอลแล้ว วาดมาหนึ่งอันนะคะ วาดมาหนึ่งอัน แล้วก็ตัดออกมา วาดมาหนึ่งอัน วาดแค่หนึ่งอัน หรือใครอยากได้หลายขนาดเล็กใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ อ่าวาดออกมาหนึ่งอันครูแอลวาดออกมาแล้ว หนึ่งดวงนะคะหนึ่งดวง แล้วครูแอลก็ตัดเอากรรไกรตัดนะคะ ตัดออกมา ตัดออกมา ปึ๊บ ขออนุญาต อันนี้ทำแบบนี้จะได้ง่ายๆนะคะ นี่ อ่า เราก็ตัดตาม ตัดตามรอยนะคะ ตัดตามรอย ที่เราได้วาดไว้ นี่นะครับ การทำดาว วิธีการติดดาวก็จะคล้ายๆก้อนเมฆนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าครูคะหนูลืมไปแล้วค่ะ ทำดาว เหมือนก้อนเมฆยังไงนะคะ ติดยังไง วิธีเหมือนกันเลยนะลูก เหมือนกันเลย แต่แค่เปลี่ยนจากรูปทรงก้อนเมฆมาเป็นรูปของรูปทรงของดาวนั่นเอง อ่า ต่อไปให้นักเรียนนะคะสำหรับคนที่ครูต้องการให้ดาวเนี่ยเท่ากันหมด หรือใครอยากให้ดาวไม่ต้องเท่ากันหมดก็ได้ค่ะครูคะหนูอยากทำดาวไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ครูแอลต้องการให้ดาวเหมือนกันเนาะครูแอลจะใช้ดินสอนะคะ ร่างทับลงไปก็คือให้รูปทรงเป็นรูปทรงนี้ ทาบลงไปแบบนี้นะฮะ ทาบลงไป ทาบลงไปแล้วเราก็ วาด นักเรียน
สามารถทำกี่ดวงก็ได้นะคะแล้วแต่แล้วแต่หนูเลยนะคะ แล้วแต่เราเลย อ่ะ เราได้ดาวแล้วนะคะเห็นไหม ก็ตัดออกมานักเรียนสามารถทำกี่อันก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะส่วนครูแอลก็ ทำไว้หลายๆดวง ครูแอลตั้งใจจะทำสักยี่สิบดวงนะคะ อ่า เราก็ตัดออกมา ตัดออกมา อ่า นี่นะคะ ได้แล้ว
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.
อ่ะ ก็เราได้โมเดลโมบายไม่ใช่โมเดลนะคะโมบายของเราแล้วนะคะ วิธีการทำครูแอลได้ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงเนาะอ่า โอเค เราต้องตัดเชือกนะคะ ให้ซ้ายและขวาไม่ไม่ห่างกันมาก แล้วก็ปริมาณของ ตัวนี้ต้อง balance กันนะคะ เข้าใจคำว่า balance ไหมลูก คือความสมดุลกัน สมดุลในที่นี้คือนักให้นักเรียนนึกภาพนะคะ อันนี้คือไม้กระดกนะคะรู้จักไม้กระดกไหมที่หนูเคยเล่นโยกเยกโยกเยกแบบนี้ เวลาไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ อันนี้เป็นครูแอลฝั่งนี้เป็นครูแอลฝั่งนี้เป็นครูแอลฝั่งนี้เป็นครูอิง งั้นถ้าครูแอลอยู่ฝั่งนี้ครูอิงอยู่ฝั่งนี้ ไม้กระดกจะเป็นยังไงลูกไม้กระดกจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเป็นครูแอลสองมันสองด้านมัดกระดกจะเท่ากันทั้งสองด้าน เวลาทำผลงานสร้างสรรค์ภาพเคลื่อนไองานเคลื่อนไหวอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ หรือว่าโมบายนะคะ ให้ให้ด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากันตรงกลางไม่เป็นไรนะคะ ตรงกลางไม่เป็นไรวิธีการทำให้หนูเอาเชือกหรือเอ็นที่มีนะคะ ที่หนูที่คุณครูแอลให้เตรียมไว้นะคะ มาทำมามัดมาผูก แล้วก็เอาดาวที่เราทำเอาก้อนเมฆที่เราทำมาผูก ไม่ใช่มาผูก มาติดนะคะ ติดกาวสองหน้านะคะ ติดลงไปตามตำแหน่งที่หนูต้องการเลยเห็นไหมพอโดนลมเขาก็จะเคลื่อนไหวแบบนี้ ถามว่าโมบายเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะหนึ่งนะคะ สามารถนำสิ่งของใกล้ตัวที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าอ่าไม่ได้ใช้แล้ว อย่างกระดาษอย่างเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วตะเกียบเราก็มีอยู่แล้วกาวเราก็มีอยู่แล้วเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์นะคะ เกิดประโยชน์ยังไง เราสามารถนำมาตกแต่งห้องได้ เราสามารถเอาไปแขวนตรงหน้าต่างแล้วก็ไปดูให้สวยงามได้นะคะอ่านักเรียนอาจจะทำสวยกว่าครูแอลก็ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนลองไปทำดู แล้วก็เอามาอวดครูแอลนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปเลย บ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.